ปูเอากุ้งมาขายนี่เห็นไหมเนี่ยกุ้งสดๆเลยนะกุ้งแม่น้ำเห็นไหม
แล้วมันดีดนะ
จ้ะ ว่าแล้วปูเอากุ้งมาขายนะกุ้งแม่น้ำนะ กุ้งแม่น้ำเดี๋ยว
นี่โอ้กุ้งมาเท้าลูก
โมเดลนี่หนู ทำอะไรคะวันนี้นี่กุ้งที่เราได้จากแม่น้ำเมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะลูกนี่เดี๋ยวเรามาเผากันนะโอเคไหม ที่ปู่มาขายนะ
โอ้ทำมาขายนะ
นี่เนี่ยน้องโมเดลวางก้ามเลยค่ะ หยิบก้ามวางเลยค่ะลูก
คีบมันลูกหนึ่งมือ
คีบไหมหนูใช้มือหยิบไหมคะเราไม่ใช้ป้าทำให้ดูเลยค่ะ เห็นนะ เอานี้นะโอ้
นี่ ปลาข้ามาแล้ว
ป้าผ่ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม นะมันกุ้งเลยนะ มันกุ้งเลยนะเดี๋ยวน้องเดลเห็นไหมคะลูก
เห็นไหมลูก
มันกุ้งนะ โอ้โหดูสิเนื้อแน่นมาก แต่นี้ตัวเล็กนะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวไม่ถึง2 ขีดนะ ก็เลยเอามากินเองนี่
ปกติที่ร้านจะใช้ตัว3.5 ขีดขึ้นไป
แต่ถ้าเกิดอยากกินที่ร้านก็ ต้องมาที่ร้าน
กุ้งเผาไทยตรงเช้าครับ
ต้องมาที่ร้านกุ้งเผาแพงเช้าก็จะไซส์ใหญ่เนาะ
ครับ
ไซส์โตประมาณตัวตกประมาณตัว
4 ขีดเกือบ4 ขีดเลย
นึงประมาณ4 ขีด
3 ตัวประมาณโลกว่า
มาที่กุ้งเผาแพลุงเช้าจังหวัดสิงห์บุรีนะคะนี่ร้านน้องโมเดล น้องโมเดลเผาหนูต้องรอนะคะ
ไม่ต้องปิดหรอก น้องโมเดลมาแล้วกุ้งได้แล้วค่ะ
กุ้งเดือดแล้วเลยมาดูเลย
เห็นแล้วโอ้โห พอเผาไปสักระยะหนึ่งนะ ก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
มันเดือดปุดๆเลย กุ้งแม่น้ำสดๆกุ้งแม่น้ำสดๆได้ตอนเมื่อเช้านี้เผากับเตาถ่าน
นี่ขนาดตัวเล็กนะเนี่ยนะ
หอมๆบรรยากาศดีๆ โอ้โห
กินน้ำจิ้ม
นี่ คู่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่หนูมาดูแล้วเนี่ยหนู โมเดลปลาลงแล้ว
บ้านลงแล้วนะนี่ โอ้โห มีก้าง น้ำจิ้มซีฟู้ด เกี่ยวปาก โอ้ยจ้าม
มาแล้วลงมากินได้แล้วค่ะ
มากินได้แล้วค่ะมาแม่ทำให้นี่กินข้าวสวยร้อนๆนะนี่โอ้โห แม่ทำให้กิน เราทำให้บอก น้องเดียวมานั่งเลยค่ะ
อุ้ย
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะน้องโมเดลนั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้ค่ะน้อง
ชอบมือชอบมือ
โมเดลนั่งตรงนี้ค่ะ โอ้ส้มเลยโอ้โหอ่ะนั่งตรงนี้นะคะ
โอ้
โอ้อ่ะน้องโมเดลนั่งตรงนี้ค่ะ
ข้าวเว้ย
โอ้ข้าวด้วยอ่ะน้องโมเดลนั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้ก่อนค่ะ นี่มาเถิบนั่งนี้นั่งนี้ นี่นี่ โอ้โห เถิบมาเถิบมาตรงนี้เถิบมาตรงนี้ค่ะ โอ้โหเก่งมากค่ะลูกใช่แล้วลูกโอ้โหดูดิ อยู่ริมแม่น้ำนะบ้านเราแพเราให้ป้าแกะให้นะ
ให้เรา
ค่ะแกะกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยเนี่ย
ให้เรา
โอ้ไหนโอ้แพเราใช่ลูกแพเรามีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะขายกุ้งแม่น้ำด้วยใช่ไหมคะลูกแล้วขายปลาแม่น้ำได้ไหมคะ มีปลาแม่น้ำด้วยอ๋อ กุ้งด้วยมีปลาด้วย ร้านหนูชื่ออะไรคะลูกร้านหนูชื่ออะไรคะลูก แพลุงเช้าปะคะ กุ้งเผาแพลุงเช้าปะคะลูก ร้อนลูกร้อนหนูไม่ได้นะโอ้ดูสิ ไม่เอามันจะใช้มือจะใช้มือ นี่ กินเลยไหมน้องไม่ได้กินเลยไหมคะกินเลยนะคะไม่ตัดเอานะน้องเดี๋ยวต้องตัดนี้เลยแบบเดี๋ยวเอ๊ะอย่าจับลูกเดี๋ยว ไกลหนีบค่ะ นะ
ช่วยกัน
โอ้ช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวแม่มองไม่เห็นค่ะลูก พอแล้วลูกแค่นี้พอแล้วค่ะ ตัดไว้ก่อนนะน้องเดลจะไม่ค่อย ชอบกินเนื้อเท่าไหร่น้องเดลชอบกินมันกุ้งมันเนี่ย มัน คลุกข้าวนะเนี่ย โอ้ไม่เอาค่ะ ดูน้องโมเดลกินนะเร็วนี่ค่ะน้องโมเดล อ้ำก่อน โหเยี่ยมเยี่ยมไหม เยี่ยมเยี่ยมอร่อยไหมคะ อร่อย เคี้ยวดูน้องโมเดลกินเนี่ย กุ้งที่น้องโมเดลเผาเมื่อกี้นี้ดูสิแม่ตัดให้เรียบร้อยแล้วมากินกับมันกุ้งคลุก มันกุ้งเลยดูน้องโมเดลกินนะ น้องโมเดลกินอร่อยมากเดี๋ยวกุ้งจะไปอยู่ในท้องน้องโมเดลโอ้โห อร่อยไหมคะ อร่อยเยี่ยมเยี่ยมยังไงคะน้องโมเดลทำเยี่ยมโอ้โหโชว์ผม <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเลยไหมคะลูก เยี่ยมเยี่ยมเลยส่วนกล้ามเนี่ยกล้ามน้องเดี๋ยวแม่จ๋าแกะให้เร็วเนี่ยอ่ะกินเลยเด็ดกินเลย ดึงเลย ดึงเลยค่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ทำอย่างนี้นะดูนะ นี่ หวานไหมคะ หวานมากเลยนะ
ไม่เอา
นี่ไงแม่ทำให้เนี่ยอ่ะ
ปิด
นี่โอ้โห กล้ามกุ้งพูดตามกล้ามกุ้ง
ความกุ้ง
โอ้โหกุ้งเผา
กุ้งเขา เอ๊ะไม่
จ้ะเอาใหม่นะ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามน้องโมเดลนะคะน้องโมเดล channel